สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องสาเหตุกับปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งนะครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเรามาดูกันว่าอะไรเป็นตัวการสำคัญสำคัญ แล้วเราพอจะทำอะไรกับมันได้บ้าง เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจว่าเออมะเร็งส่วนใหญ่มันเกิดจากอะไรกันแน่ แล้วที่สำคัญเลยคือ มันป้องกันได้ไหม หรือได้มากน้อยแค่ไหน มีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจมาก เขาบอกว่าสาเหตุส่วนใหญ่เลยนะ มาจากปัจจัยภายนอก ไม่ใช่แค่เรื่องภายในร่างกายอย่างที่คิดกัน เอ่อ ตรงนี้มาคุยต่อนะครับ จากข้อมูลที่ดูมานะครับ เหมือนว่าสาเหตุหลักๆ เนี่ย เขาจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ เลย คือปัจจัยจากสิ่งแวดล้อมหรือเรียกว่าภายนอกร่างกาย กับปัจจัยภายในร่างกายเราเอง
ใช่ค่ะ แล้วเอ่อจุดที่น่าสนใจมากคือ ข้อมูลเน้นเลยนะคะว่า ส่วนใหญ่ หรืออาจจะเรียกว่าส่วนใหญ่มากๆเลยของมะเร็งเนี่ย มีต้นตอมาจากปัจจัยภายนอกนี่แหละค่ะ ปัจจัยภายในน่ะมีแต่ว่าเป็นส่วนน้อยกว่าพอสมควรเลย
อ๋อ งั้นเรามาดูปัจจัยภายนอกกันก่อนดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เจอบ่อย
มีหลายอย่างเลยค่ะ ถ้าจะให้จัดกลุ่มง่ายๆ ก็อย่างเช่นนะคะ พวกเอ่อสารปนเปื้อนในอาหาร อย่างเช่นอัลฟาท็อกซิน อันนี้เป็นสารพิษจากเชื้อรา เจอในพวกถั่วธัญพืชที่เก็บไม่ดี
ๆ อืม ครับ
อืม หรือสารไนโตรซามีน ในอาหารแปรรูป พวกเนื้อหมักดอง หรือแม้แต่สารที่เกิดจากการปิ้งย่างไม่ไหม้อะค่ะ
ครับครับ พวกนั้นก็ด้วย
แล้วก็มีการติดเชื้อ เชื้อไวรัสบางอย่าง เช่น ไวรัสตับอักเสบ บี อันนี้โยงกับมะเร็งตับชัดเจน หรือ เอช พี วี ที่เกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูก
เอช พี วี นี่เจอบ่อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พบบ่อยมาก แล้วก็มีพยาธิใบไม้ในตับด้วยนะคะ จากการกินปลาดิบน้ำจืด
อ๋อ ครับ
อีกกลุ่มก็คือพฤติกรรม อันนี้ชัดมากเลย คือการสูบบุหรี่ การดื่มเหล้า หรือแม้แต่ตากแดดจัดๆบ่อยๆ ไม่ป้องกัน ก็เสี่ยงมะเร็งผิวหนังจาก ยู วี ได้ค่ะ
แล้วพอเรารับสารพวกนี้หรือมีพฤติกรรมเสี่ยงเนี่ย มันมันไปทำอะไรกับร่างกายเราครับ ถึงกลายเป็นมะเร็งไปได้
คือถ้ามองภาพรวมนะคะ ปัจจัยภายนอกเหล่านี้มันเข้าไปรบกวนเซลล์เราอะค่ะ บางอย่างก็ทำลาย ดี เอ็น เอ ตรงๆเลย บางอย่างกระตุ้นให้อักเสบเรื้อรัง หรือบางอย่างก็ไปขัดขวางระบบซ่อมแซมตัวเองของเซลล์ พอเซลล์มันเสียหายซ้ำๆ หรือระบบมันเพี้ยนไป ก็อาจจะกลายพันธุ์จนคุมไม่อยู่ กลายเป็นมะเร็งในที่สุดค่ะ
ยิ่งเจอบ่อยยิ่งเสี่ยงมากว่างั้นเถอะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ความเสี่ยงมันสะสม
แล้วปัจจัยภายในร่างกายล่ะครับ ที่บอกว่าเป็นส่วนน้อยมีอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่เราควบคุมยากค่ะ อย่างเช่นความผิดปกติทางพันธุกรรมที่ติดตัวมาแต่เกิด ทำให้เซลล์มันมีแนวโน้มจะกลายพันธุ์ง่ายกว่าคนอื่น หรือภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องไม่ว่าจะเกิดจากพันธุกรรม หรือเกิดทีหลังอย่างติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็ทำให้ร่างกายกำจัดเซลล์ผิดปกติได้ไม่ดี
อืม ครับ
หรือแม้แต่การขาดสารอาหารบางอย่างนานๆ เช่นวิตามิน A วิตามิน C ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องได้เหมือนกันค่ะ
ถึงจะป้องกันที่ต้นเหตุยากแต่การรู้ว่ามีปัจจัยเสี่ยงพวกนี้ก็น่าจะสำคัญอยู่ดีใช่ไหมครับ
เรามีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง มันจะช่วยให้เราตระหนักว่าเออ ต้องไปตรวจคัดกรองแต่เนิ่นๆนะ ซึ่งการเจอโรคเร็วเนี่ยแหละค่ะสำคัญมากเพิ่มโอกาสรักษาหายได้เยอะเลย
ครับ พอพูดถึงความเสี่ยง ข้อมูลก็ระบุกลุ่มคนที่เสี่ยงสูงเป็นพิเศษด้วยใช่ไหมครับ จากปัจจัยภายนอกที่เราคุยกันไป
ใช่ค่ะ จะเห็นภาพชัดขึ้นเลย เช่น คนสูบบุหรี่จัดๆ อันนี้แน่นอนเสี่ยงมะเร็งปอด มะเร็งกล่องเสียง
อันนี้ชัดเจน
คนดื่มเหล้าประจำก็เสี่ยงมะเร็งตับ หรือถ้าทำทั้งสองอย่างเลย ทั้งดื่มทั้งสูบ ความเสี่ยงมะเร็งในช่องปาก ในลำคอก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก
อืม ครับ แล้วเรื่องอาหารกับการติดเชื้อล่ะครับ มีตัวอย่างชัดๆอีกไหมครับ
มีค่ะ อย่างมะเร็งตับ นอกจากไวรัสตับอักเสบ บี แล้ว การกินอาหารปนเปื้อนอัลฟาท็อกซินบ่อยๆ ก็เพิ่มความเสี่ยง หรืออย่างทางอีสาน การติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับ ร่วมกับการกินอาหารใส่ดินประซิวบ่อยๆ ก็สัมพันธ์ชัดเจนกับมะเร็งท่อน้ำดี
อ๋อ ครับครับ
จำก็เชื่อมโยงกับมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ค่ะ
ฮึมฟังดูแล้วปัจจัยภายนอกกับพฤติกรรมนี้มีผลเยอะจริง ๆ นะครับ แล้วเอ่อข้อสรุปจากข้อมูลทั้งหมดนี้คืออะไรครับ เราป้องกันมะเร็งได้จริงไหมครับ
ข้อมูลที่ดูมาชี้ไปทางเดียวกันเลยค่ะว่ามะเร็งส่วนใหญ่ป้องกันได้นะ คล้ายๆ โรคติดเชื้อเลย คือถ้ารู้ว่าอะไรเสี่ยง แล้วพยายามเลี่ยงมันก็ช่วยลดโอกาสเกิดโรคได้เยอะเลยค่ะ
การหลีกเลี่ยงที่ว่านี่พอจะมีตัวอย่างไหมครับว่าเราทำอะไรได้บ้าง
หัวใจสำคัญก็คือ ลดการสัมผัสสารก่อมะเร็ง แล้วก็ปรับพฤติกรรมเสี่ยงค่ะ ตัวอย่างง่ายๆเลย ไม่สูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงควันบุหรี่มือสอง อันนี้ช่วยได้เยอะ
ครับ
ปรับการกิน ลดพวกปิ้งย่างไม่ไหม้ ลดไขมันสูง อาหารแปรรูป หรือพวกหมักดองเค็มจัดๆ รวมถึงป้องกันการติดเชื้อ เช่น ฉีดวัคซีนไวรัสตับอักเสบ บี วัคซีน เอช พี วี กินอาหารปรุงสุกสะอาด เลี่ยงพยาธิอะไรพวกนี้ค่ะ
สรุปก็คือสาเหตุหลักๆ มาจากภายนอกกับพฤติกรรม ซึ่งหลายอย่างเราปรับได้ ป้องกันได้ การรู้แล้วก็ลงมือทำนี้สำคัญมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าปัจจัยแวดล้อมกับพฤติกรรมเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในการเกิดมะเร็ง คำถามที่เราอาจจะลองกลับไปถามตัวเองดูเล่นๆก็คือ มีอะไรสักอย่างไหมที่เราพอจะเริ่มปรับเปลี่ยนได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อลดความเสี่ยงของตัวเราเองนะคะ